Goodtime Interview.
จริงๆอ่ะ คือรู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่กับน้องๆแล้ว เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเลย <laughs> อยู่กับดีเจประชานะคะ แล้วก็ทุกๆคนเลยในช่วงของ Goodtime Interview ค่ะ กับเจ็ดสาว โฟร์อีฟ
สวัสดีค่ะ
เย้
ค่ะ
วันนี้นะคะน้องๆมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่
ใช่แล้วค่ะ
Less is more <laughs> ต้องอย่างนี้ต้องแบบเน้นเสียงในนิดหนึ่งเพลงนี้สิ่งเล็กน้อยนะคะ เอามาฝากกันแอบได้ฟังแล้ว เป็นเพลงมุ้งมิ้งน่ารักมากเลยเนาะ
น่ารัก
ใช่ไหมคะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่านอกจากว่าจะรู้ว่านี่ต้อง โฟร์อีฟ แน่ๆ ก็จะรู้ว่าโปรดิวเซอร์ของเราเป็นใครด้วยไอ้เดี๋ยวได้พูดคุยกันนะคะ ในวันนี้แต่ก่อนหน้านั้นค่ะ ทักทายชาว Good Time Radio กันหน่อยดีกว่า ทั้งกรุงเทพเชียงใหม่อุบลแล้วก็สงขลาด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเรา
เย้แล้วก็อยากจะให้แนะนำตัวกันทีละคนด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะฝ้าย โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไมค์ โฟร์อีฟ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โจริญ โฟร์อีฟ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตาออม โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะอ๊ะอาย โฟร์อีฟ ค่ะ สวัสดีค่ะ พั้นช โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ แฮนน่า โฟร์อีฟ ค่ะ
เย้
ขอแบบขอแซวขอแซวแบบสำเนียงคนสุดท้ายนะ ฮาน่า โฟร์อีฟ ค่ะ <laughs> อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งคือที่ต้องแซวอย่างนี้เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีซิงเกิลล่าสุดสิ่งเล็กน้อยนะคะ ได้มีซิงเกิลที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษทั้งเพลงไปด้วย
ค่ะ
เมื่อกี้แอบดู เอ็ม วี อยู่นะคะ สาวๆ สมัยนี้นะคะ น่ารักไปด้วยเซ็กซี่ไปได้ด้วยพร้อมกันอ่าอยากจะให้พูดย้อนไปถึง Boutcha หน่อย ได้ไหมเอ่ย
ได้
มา
ได้ค่ะก็ถ้าพูดถึงคอนเซปต์เพลงก็จะเป็น
ค่ะ
feel เหมือนกับว่า ด้วยความที่เนื้อเพลงมันร้องว่า don't want all my time to be about you มันเหมือนกับ เราไม่อยากเอาเวลาทั้งหมดไปเสียกับคนคนหนึ่งแล้ว เอาเวลามาดูแลตัวเองดีกว่า เป็น feel แบบ girl crush ผู้หญิงแบบเมามอยอยู่ด้วยกันใช่
คือแบบ move on แล้ว ฉันจะกลับมาดูแลตัวเอง
ชีวิตฉันมีอะไรมากกว่าเธอ
ใช่
อ่า
มากกว่า
สะบัดบ๊อบเบาๆนะคะ Boutcha แต่ว่าคราวที่แล้วเราแอบแบบแอบแซบไปแล้ว แต่ว่าคราวนี้มาแบบมุ้งมิ้งเลยพูดถึงซิงเกิลล่าสุดกันดีกว่าค่ะ สิ่งเล็กน้อย ไหนเรื่องราวมันเป็นยังไง
ค่ะก็สำหรับเพลงสิ่งเล็กน้อยก็เป็นเพลงขอบคุณค่ะเป็นเพลงขอบคุณคนในชีวิตของเราที่เขาเคยทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เรา
ค่ะ
เขาอาจจะมองว่ามันเล็กน้อยแต่ว่าสำหรับเรามันมีค่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเพลงเพลงรักเพลงหนึ่งเลยค่ะ
อ่าเป็นเพลงรักพูดถึงแบบอะไรที่ไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้เนาะ
ใช่
แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกดีเสมอนะคะ
ใช่ค่ะ
ใจนี่
มีผลต่อจิตใจ <laughs> มีเพราะมีมอบให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือว่าจะแบบมอบให้แฟนคลับอะไรอย่างงี้
แน่นอนค่ะ เราต้องมอบให้ ForAye อยู่แล้ว
ชงมาให้ขนาดนี้ เอาละค่ะแบบว่าเมื่อกี้เราพูดถึงนำกันไปแล้วว่านอกจากฟังเราจะรู้ว่านี่คือ โฟร์ อีฟ เนี่ยก็ยังรู้ด้วยว่าโปรดิวเซอร์ของเราคือ Your Boy ที เจ
ใช่
ใช่
กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นี่เป็นซิงเกิลที่สองค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับพี่ Your Boy ที เจ
อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็happy เสมอค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่อีกครั้งหนึ่งใช่
โอ้ล่าสุดอ่ะ พี่เขาเอาเพลงเราไปร้องบนคอนเสิร์ตด้วยเป็นยังไงบ้าง
ในคอนนี้ใช่ไหมคะ
เออ
ตันไฟตันค่ะ
เป็นไง
ก็ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆจริงๆรู้สึกขอบคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นเพลงพี่เขาอยู่แล้วไงแล้วก็เหมือนได้ยินเพลงนี้ในอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วว่ามันก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เป็นเพลงที่แบบน่ารักอยู่แล้ว
อ่าแล้วคราวนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำงานร่วมกันอยากจะรู้ว่าสาวๆ เวลาไปเข้าห้องอัดเนี่ยวุ่นวายไหมหรือว่ายังไงเราแบบเฮ้ยเราเป็น professional แล้วเราแบบ พร้อมค่ะ ซ้อมมาจากบ้านแล้วค่ะ หรือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ส่วนใหญ่เราค่อนข้างที่จะรับผิดชอบ part ของตัวเองมาอยู่แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเราจะรู้ท่อนของตัวเองมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็
ค่ะ
ซ้อมกันมาอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะ เวลาอัดใช่
ไม่ค่อยมีอะไรติดขัดค่ะ
เพลงนี้เนี่ย ตอนที่พี่ฟังครั้งแรกเนี่ย ฟังเผินๆ เอ๊ะท่อนแรปนี่แรปภาษาอะไรนะ <laughs> มีความเก๋ไก๋มากเลยอ่ะถามถามจากอย่างอย่างฝั่งของเราเราจะเป็นนักร้องที่จะแรปไม่เก่งใช่ไหมพอเวลาจะต้องมามาแรปกันเนี่ย เราจะต้องเริ่มต้นจากอะไรยังไงกันบ้างคะอย่างในเพลงนี้ท่อนแรปมันเก๋มาก
อืม
อ่าพี่ออมพี่ออมคนแรกว่าไงบ้าง
อ่ะ
ก็จริงๆท่อนท่อนแรปในเพลงนี้ค่อนข้างมีหลากหลายสไตล์ค่ะอย่างอย่างของหนูก็จะเป็นแนวขี้เล่นขี้เล่นหน่อย
ค่ะ
อย่างของโจก็จะเป็นแนวแบบเท่ๆ
อืม
คูลๆของฝ้ายก็จะเป็นโทนเสียงต่ำที่แบบเท่ของพันก็จะออกแนวแบบอิงไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าแตกต่างกัน แต่ว่าลงตัวมาก
พอเวลาเป็นแรปเนี่ยต้องคิดกันมาเองหรือว่าแบบมีใครไกด์ให้ไหมคะ
จริงๆ เราฟังมาจาก demo แล้วเราก็ปรับมาเป็นของเราเองค่ะ ใช่ในแบบที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออแบบนี้มันเป็นเรามากกว่าเงี้ยเราก็จะปรับเป็นเราเอง
inner จริตการออกเสียงอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่
inner เราต้องมีเราจะมาแรปแบบเฮ้ยเฉยๆธรรมดาไม่ได้ ถูกต้องนะคะ เด็กสมัยนี้เก่งจริงไรจริงนะอ่ะเมื่อกี้พูดถึงการอัดเพลงไปแล้วนะคะ คราวนี้มาพูดถึงมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่า คราวนี้มาแบบสีสันสดใส ไหนเล่าบรรยากาศให้ฟังกันหน่อยว่ามิวสิกวิดีโอถ่ายกันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะไป
ก็วันที่ถ่าย เอ็ม วี ก็ราบรื่นดีค่ะ แต่ละคนก็จะมีห้องของตัวเอง เป็นห้องที่มี story ในวัยเด็กของพวกเรา เพราะว่าพี่ๆเขาก็ทำการบ้านแบบเขาอยากเอาเรื่องราวในวัยเด็กของเรามาใส่ใน เอ็ม วี นี้ แล้วก็พอเราฟังคอนเซ็ปต์เราก็แบบมันซึ้งดีอ่ะ คือตอนแรกเพลงนี้มันถ้าฟังแบบหูเปล่าโดยไม่ดู เอ็ม วี อ่ะมันมันก็แบบ feel น่ารักน่ารัก แต่ถ้าแบบ แต่ถ้าเราดูเอดู เอ็ม วี แล้วก็เราอ่านเนื้อเพลงอ่ะมันซึ้งมากๆเลยมันแบบมันเป็นคำขอบคุณที่แบบว่า ซาบซึ้งอะสำหรับหนูนะ หนูไม่รู้คนอื่นคิดไง แต่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีแล้วก็กินใจดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูแบบมีมีเรื่องราวส่วนตัวจริง ๆ เลยเนาะแบบเมื่อกี้แบบเป็นรูปสมัยวัยเด็กมีมีรูปเด็ก ๆ ของทุกคนเลยปะคะ
อ่ามีมีของพันค่ะ
ในเอ็ม วี จะเป็นของน้องพันธุ์
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันมันแล้วแต่ story ของแต่ละคนด้วยค่ะ
อ่ะงั้นเล่า story ของแต่ละคนให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าในมิวสิกวิดีโอนี้เขาหยิบเรื่องอะไรมามาใส่เอาไว้บ้าง
อ่าได้
ค่ะ
ก็
ของอะไรนี่ฝ้าย
โอเคค่ะ ก็คือตอนแรกที่ทางทีมงานเขาบีฟค่ะพี่เอ็มวีเขาก็จะบีฟว่าให้แต่ละคนเขียนเรื่องราวของตัวเองตอนสมัยเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าเป็นความทรงจำของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมาตีความถ้าเป็นของฝ้ายก็จะเป็นเอ่อหมอนข้างหมี
อืม
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็แบบว่าตีความออกมาเป็นตุ๊กตาหมีใน เอ็ม วี ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
หมอนเน่า
หมอนเน่าหมอนเน่า
เอ่อของมาจะมีความปรับนิดนึงค่ะด้วยความที่ด้วยด้วย
ค่ะ
storyline ของ story ของเราเองอะไรเงี้ยมันจะแบบมีเงื่อนไขบางอย่างที่ที่อาจจะอยากยังใช้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเป็นไอเดียของน้าพุ่มกับล้วนๆเลยค่ะเป็นเล่นตุ๊กตา
ค่ะ อืม
เป็นแบบตุ๊กตาน้องเป็นตุ๊กตา
เด็กผู้หญิง
เออตุ๊กตาบลาส
อ่า
หวานหวานๆเลย
กันตีความว่าเออเราเราอยู่กับของเล่นอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะก็คือแบบเฮ้ยของเล่นตัวนี้เราเคยแบบอยู่กับเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีค่ะ
อืม ค่ะอ่ะโจลินล่ะคะ
ใช่
ของโจจะเป็นเกี่ยวกับหนังสือค่ะ คือตอนเด็กนี่จะเป็นคนชอบอ่านหนังสือการ์ตูน ใช่ค่ะ แล้วก็เขาก็เลยเอามาปรับเป็นหนังสือในในตัว เอ็ม วี แล้วก็เหมือนแบบเอ้ยเราคิดถึงหนังสือเล่มนี้จังเลย หนังสือที่เราเคยอ่านตอนเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเก็บความทรงจำของเราเอาไว้นะคะอ่ะมาต่อที่ตาออมจ้ะ
ค่ะ
ก็ของหนูนะคะ ตอนหนูเขียนไปว่าตอนเด็กหนูคิดว่าตัวเองเป็นเด็กผู้ชาย
อ้าว
ใช่เพราะว่าด้วยความเห็นคุณพ่ออย่างเงี้ยรู้สึกว่าคุณพ่อเท่จังเลยแบบอุ๊ยเราอยากเป็นเหมือนพ่อ
ค่ะ อืม
ใช่อยากเท่บ้างอยากเป็นอยากเป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็ตอนเด็กดื้อมากซนมากชอบปีนต้นไม้ชอบชอบเล่นดินคือเล่นอะไรที่แบบผู้หญิงไม่ทำอะค่ะ
อืม
วิ่งตากแดดปั่นจักรยานฟันดาบคือเล่นเหมือนผู้ชายเลย
เอาดอสุดพลัง
ใช่ค่ะ เป็นเด็กบ้าพลัง
โอเค
ก็เลยเออพวกพี่ทางทางทีมอะค่ะเขาก็เลย adapt ว่าอ่าเอาเป็นในฉากเป็นเหมือนของเล่นผู้ชายซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีต้นไม้มีเมืองต่างๆเนี่ยค่ะซึ่งก็ตรงกับเราที่เราเป็นคนชอบต้นไม้ด้วย
อ่าก็แตกต่างกันไปนะคะอ่ะถัดมาเป็นเรื่องราวอะไรจ๊ะ
ของหนูหนูเขียนไปว่าชอบบ้านตุ๊กตาพับได้ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นบ้านที่หนูชอบ มันจะเป็นบ้านตุ๊กตากระต่าย เป็นบ้านไม้ ก็เหมือนเป็นโมเดลตั้งเอาไว้โชว์ค่ะ หนูก็เวลาเดินผ่านห้างเห็นในห้างอะไรเงี้ย ก็จะบอกให้แม่ซื้อให้ค่ะ
ลงไปดิ้นไหม ไม่
ร้องไห้นิดนึงค่ะ
อ่ะนิดนึง
กระทืบเท้าแล้วนะ
ทำตาอ้อนนิดนึงอะไรอย่างงี้นะเออต้องให้ได้นะคะอ่ะถัดมาอีกพาสเมื่อกี้เราเห็นเป็นรูปแบบสมัยเด็กอยากเป็นนักร้อง
ถือไมค์ก็คือว่า story ของพันเนี่ยพันบอกกับทางทีมไปว่าเราอยากเป็นนักร้อง
ค่ะ
ก็คือว่าตามรูปเลยเห็นว่าถือไมค์ตอนนั้นก็ไม่มีไมค์จริงๆอะเนาะก็เป็นไมค์ของเล่นมาร้องเพลงอะไรอย่างงี้มีความฝันว่า
ค่ะ
เออโตไปแบบเราอยากเป็นศิลปินค่ะ
ค่ะอ่าสุดท้ายที่ฮาน่า
ของหนูจะเป็นคนที่แบบว่า ตอนเด็กอ่ะ หนูเชื่อว่าทุกคนเป็นก็คือจะชอบเชื่อในสิ่งแฟนตาซี พวกแบบซานตาคลอสพวก
อ่า
Tooth Fairy นางเงือกอะไรแบบนี้ที่มันแบบไม่ได้มีอยู่จริง แต่ว่าตอนเด็กเราเชื่อมันแล้วคือ story หนูคือด้วยความที่ว่าพ่อเป็นฝรั่งด้วย
ค่ะ
เวลาฟันเราหักอ่ะ เราจะไม่โยนใส่หลังคา เราจะไม่ทำอะไรกับมัน ไม่ได้ทำร้ายมันอ่ะ
เหมือนกัน
แต่ว่าเราจะเอาฟันอ่ะ ไปใส่ใต้หมอน แล้วพอเราตื่นเช้ามาเราก็จะได้ตังค์ก็คือเป็น feel ประมาณว่าแบบอ่า Tooth Fairy เขาเอาฟันเราไป แล้วก็แลกกับตังค์หรือว่าช็อกโกแลตอะไรก็ว่าไปค่ะ
เชื่อว่ามีนางฟ้าดูแลเราอยู่
ใช่
อ่าซึ่งอ่าจริง ๆ แล้วในใจก็อยากจะแลกได้ตื่นมาเป็นแบงค์พัน แทนที่จะได้เป็นช็อกโกแลต อะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> นะคะอ่ะแต่ละคนมีเรื่องราวน่ารักขนาดนี้ไปติดตามดูมิวสิกวิดีโอกันได้นะคะ YouTube Channel ที่ไหนเอ่ย
เออชื่อ
โฟร์อีฟ ช่อง โฟร์อีฟ เลยค่ะ
อ่าไป search ดูกันได้นะคะ เมื่อกี้พูดถึงมิวสิกวิดีโอแล้ว หลาย ๆ คนน่าจะอยากฟังน้อง ๆ ร้องสดกัน
อ่า
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่าเดี๋ยวน้องจะร้องให้ฟังกันสักนิดนึงนะคะ กับสิ่งเล็กน้อย พร้อมแล้วเราไปกันจ้า
ห้าหกเจ็ด
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่มันมากมาย ฉันจะรักษามันไว้ คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย เธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน มันมากมาย เธอคิดว่าไม่เท่าไร แต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
โอ้โหนี่อยากจะแบบมี jingle ปรบมือเสียงแบบกระหน่ำอย่างกับราชมังคลา ร้องดีนะคะ น่ารักมากเลยแล้วก็ความหมายดีด้วยเพลงนี้อยากจะให้ตั้งใจฝากเพลงนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าอยากมีอะไรบอกถึงแฟนเพลงแฟนคลับ หรือว่าชาว Good Time Radio ก็ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากเพลงล่าสุดของพวกเราด้วยนะคะ เพลง Less is More สิ่งเล็กน้อยนะคะ เพลงนี้พวกเราตั้งใจกันมากๆเนาะแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปแบบ เยอะมากๆ ใช่สำหรับเพลงนี้ก็ฝากทุกคนติดตาม เอ็ม วี เพลงนี้นะคะทางช่อง YouTube โฟร์อีฟ นะคะ แล้วก็ฟังได้สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะคะ
อืมน่ารักมาก ๆ เลยมา อยากจะมีบอกอะไรอีกไหม
อ่ะอ่ะไป
ค่ะก็ฝากเพลง Less is More นะคะทุกคนสามารถขอกันเข้ามาได้นะคะ เย้
ขอกันเข้ามาได้เสมอที่ Good Time Radio นะคะดีเจพัชชาใจดีนะคะ เปิดให้รัวๆนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนมากเลยนะคะ จาก โฟร์อีฟ Hannah Punch อาไอตาออมฝ้ายใหม่แล้วก็โจรินด้วย ขอบคุณค่ะ
นะคะ
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไร ในสิ่งที่มาจากใจของเธอ เธอมองตรงนั้นแล้วภาพมัน